I'm what about to am say belong crazy <Okay, please. S 3> ตอนนี้ค่ะตอนนี้อยู่แองเจลีนะคะจะมาทำโบท็อกแล้วก็มีโสแฟนค่ะ ตอน,นนี้ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะหลังทำก็จะบวมนิหน่อยประมาณ1ชั่วโมงก็จะยุบลงแล้วลง วันก็จะเห็นหน้าจะเอาหลังทำมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงแล้วติดตามชมนะคะ